สวัสดีค่ะ ชัยบูรณ์เกษตรฟาร์มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาจะส่งเตียงคลอดให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้ารับรอบที่สองค่ะ เรามาชมกันเลยจ้ะของเรานะคะ
สำหรับสินค้า
ส่งฟรีภาคอีสานนะคะ จะส่งทั่วประเทศค่ะ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ค่ะ อันนี้ลูกค้ารับเป็นรอบที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และต่อมาเรามาติดตั้งกรงคลอดตั้งพื้นที่นครราชสีมาค่ะ ลูกค้ารับรอบแรกนะคะ เป็นสองกรงตั้งพื้น จัดส่งพร้อมติดตั้งนะคะกรงละ สามพันห้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ และต่อมาเรามาติดตั้งซองนะคะสองช่องนะคะ ของคุณแม่ลูกค้าเก่า คุณแม่เคยรับกรงคลอด รอบนี้คุณแม่รับซองแม่พันธุ์นะคะ
และต่อมานะคะ ไปชมภาพบรรยากาศ เอ็ม หก กันค่ะ เราจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าที่ราชบุรีนะคะ บรรยากาศสวยมากๆค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงหมูได้รับชมค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ บ้านลูกค้า สินค้าส่งจริงเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำค่ะ เราก็ประกอบเตียงคลอดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเรานำซองยิ้มแม่พันธุ์นะคะ เหล็กหนาคาดน้ำเงินค่ะ รุ่นสามแม่นะคะ ลงมาแบบนี้เลยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าค่ะ จัดส่งพร้อมติดตั้งเลยค่ะ ยกมาเป็นชุดแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยสวยงามค่ะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะคะ เรานำแม่พันธุ์เข้าซองยืนค่ะ อันนี้แม่พันธุ์ที่ลูกค้ารับจากทางฟาร์มเรานะคะ แม่พันธุ์สองสายนะคะ ไทยเดนมาร์ก อันนี้รุ่นน้ำหนักหกสิบ เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะแม่พันธุ์สองสายนะคะ ไทยเดนมาร์กจากฟาร์มของเราค่ะ น้ำหนักหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บวกมีทุกรุ่นค่ะ หรือน้ำหนักหนึ่งร้อยบวกก็มีนะคะ สำหรับบรรยากาศของคุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นฟาร์มโคนมนะคะ และต่อมาจะส่งเตียงคลอดค่ะ คุณพ่อรับรอบที่สองแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ สินค้าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำค่ะ บรรยากาศของคุณพ่อก็ร่มเย็นนะคะ อยู่ใต้ร่มไผ่สำหรับใครที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณมากๆนะคะ ทางร้านกำลังจัดส่งและติดตั้งให้ลูกค้าตามคิวค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้ค่ะ ที่ Facebook ชัยบูรณ์เกษตรฟาร์มนะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง พิกัดร้านอยู่ที่ชัยภูมิค่ะ บรรยากาศจริงๆนะคะ ส่งเงินนะคะ ส่งสินค้าเสร็จค่อยเก็บเงินค่ะ ลูกค้าตรวจเช็คสินค้าก่อนได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ